อันนี้เรามาก๋วยเตี๋ยวห้อยขานครชัยศรีนะคะ แม่ระวังตกน้ำ
เดี๋ยวหนูเดินไปข้างนอกก็ได้จ้ะพี่ไม่เป็นไร
ห้อยขาของแท้ เนี่ยห้อยขาของแท้ ไปเลยเลี้ยงเลย6ค่ะ ไม่เนี่ยนั่งนี่ ห้อยนี่เลย ไปเลยพี่หลุย เดี๋ยวป้าอยู่ตรงนี้อ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปตรงนู้นอ่ะ
เต็มลูกเต็ม นี่ นั่งเลยพี่หลุยเข้าไป
โอ้ย นั่งกันแบบนี้เลย
ใช่ห้อยขาของแท้ ถอดรองเท้าไว้ข้างๆ
ต้องไปฟังมือ
เป็นไงคะห้อยของแท้คุณเชื่อหรือยังคะ น้าป้อมเชื่อยัง <laughs> เชื่อยัง โอเคไหมคะบรรยากาศเป็นไง ไม่อยากให้น้าป้อมนั่งข้างบนไง น้าป้อมถอดรองเท้าดิขัดตมาดเอา พี่หลุยโอเคไหม
โอเคไหม
ไม่โอเหรอ โอ้พี่หลุยไม่โอ โอ้ ห้อยขาของแท้นะคะ นี่ มาเลยค่ะนครชัยศรีค่ะ ไปนะพรนั่งนะพรนั่งไหนนั่งกับหนูนะ นี่ต้องมาที่นี่นะคะห้อยขาของแท้ค่ะ แม่ค้าก็
วันเอาเส้นเล็กต้มยำ
ค่ะ ที่กด Google Map หาจนเจอนะเนี่ย
ได้
โควิดทำอะไรเราไม่ได้เนาะ ลูกค้าแน่นๆหรอธรรมดานี่ไม่ได้สูงแบบนี้ใช่ไหมน้ำอ่ะ
เมื่อกี้ก็เอาอีกเพิ่มอีกจานหนึ่งนะ
หรอหรอโอ้ช่วยมาอุดหนุนน้องนะคะก๋วยเตี๋ยวห้อยขานครชัยศรีค่ะ อย่าลืมเอาขาห้อยลงไปนะคะช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ ลูกค้า นี่เกาเหลาต้มยำเขาก็น่ารักมากเลยนะคะเกี๊ยวจะมีโบด้วยค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ หน้าตาดีไม่ต้องปรุงเลยค่ะ สุดยอดโอ้โห น้ำน่ารักมากเลยเพราะว่าแถวนี้เป็นสวน โอเคนะคะ หมูสะเต๊ะก็น่ากินมากเลย น้ำจิ้มก็เข้มข้น นี่ จิ้มติด เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ดูดิน่ากินมากเลย น้ำจิ้มก็ติดดีมากเลย หมูนุ่ม น้ำจิ้มเข้มข้น อร่อย หอมขึ้นจมูก สุดยอด เกี๊ยวทอดเขาก็น่ารักดูสิคะ โอ้ย จัดน่ารักเชียว อ้าว เล้งถ่ายรูปไม่ทันซะแล้วเอาไปอยู่นี่ซะแล้ว เป็นไงมั่งน้าป้อมเล้งเล้ง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาค่ะ
เกาเหลาเหรอ
ค่ะ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
9เลยค่ะ
ให้9แล้วหมูสะเต๊ะล่ะคะ เต็ม10ให้เท่าไหร่
10 เลย
10เลย น้าป้อม เล้งเล้งคะแนนเต็ม 10ให้เท่าไหร่
เล้ง 100
เอ้ย10
10
อ๋อ10เต็ม10พี่หลุยหนูกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกับไก่
เหรอก๋วยเตี๋ยวให้
ให้เท่าไหร่ครับ
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10
เต็ม 10
โอ้เต็ม10น่ารักมาก ห้อยขาของแท้ ใช่ ป้ากินอะไรข้าวหมูแดง เหรอ ให้สองข้าวหมูแดงไม่ work อ่ะป้ากินอะไร บะหมี่แห้งให้เท่าไหร่ เอ้ยคะแนนเต็ม10พอ
มันอร่อยเกินมันหมด
อ๋ออร่อยโอเค
ต้องสั่งเบิ้ล
โอเค
โอ้ยแต่ไก่ทอดให้
ไก่ทอดเท่าไหร่พี่หลุย คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
1,100อร่อย
ให้1,100เลยมันอร่อยมากใช่ไหมโอ้งั้นแนะนำเลยนะใครมาร้านนี้ต้องกินปีกไก่ทอดนะ ดูจัดจานก็น่ารักด้วยโอ้โห พี่หลุยให้100นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่นะคะต้องมานะคะ นครชัยศรีค่ะ ร้านห้อยขานครชัยศรีต้องมาค่ะ เรามีตรวจวัดอุณหภูมิมีแอลกอฮอล์มีป้องกันโควิดสุดยอด ลูกค้าของเรา happy ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไว้พามาใหม่นะคะ เดี๋ยวพามาใหม่นะคะโนโนโน แม่กับป๊าอยู่ไกลๆวิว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  แนะนำนะคะต้องมาค่ะ ห้อยขานครชัยศรีค่ะ มันเลิศ นี่ค่ะ แนะนำเลยนะคะลอดช่องวัดเจดค่ะ น่ากินมากดูสิลอดช่องวัดเจดอ่ะมีอยู่ทั่วประเทศ อาจจะทั่วโลกก็ได้ แต่ที่นี่ค่ะดูสิเขาใส่แบบว่า ใส่กระเช้าใส่ถ้วยน่ารักน่ากิน อันเนี้ยน้าป้อมสั่งมาไม่ได้อยากกินนะคะ ไม่ได้หิว แต่แบบว่าอยากจะเอามาถ่ายรูปค่ะ มันสวยมากมันน่ากินมากเลยแนะนำนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ มาแล้วต้องสั่งค่ะดูสิ น้องหมีนอนค่ะ ดู เขาจัดได้น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แต่คะแนนเรื่อง decorate เนี่ย เอาไปเต็ม100ค่ะ นี่ สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะคะ พี่หลุย
หลุยดูประวัน
decorate ให้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ชิมก่อนสิ
เท่าไหร่
10 10.
10 10 เลยเหรอ โอ้โห รสชาติล่ะ
10 10.
10 10 โอ้เป็นไงล่ะ โอ้ย แนะนำเลยใช่ไหมต้องมา
ต้องมาอร่อยอร่อยหวานหวาน
อร่อยอร่อยหวานหวานไม่สงสารน้องหมีเลยดูดตูดมันอะดูดทะลุตูดมันเลยอะไม่สงสารมันเหรอ
เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวจริง
อ๋อ โอเค
มันเป็นแค่อาหาร
ถ้าเป็นตัวจริงมันก็ตดใส่แล้ว นี่แนะนำเลยนะคะ เมี่ยงกีบบัว หากินยากนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไปฝากพี่นโม พี่นโมชอบกินเมี่ยง กินต้องเยอะ 982 บาทนะป้อม หนูขอเมี่ยงกีบบัวชุดหนึ่งได้ไหมอ่ะ น้องเก็บตังค์ด้วยนะ เมี่ยงกีบบัว พอไหมขาดเท่าไหร่ เพิ่มเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเอาที่พี่ นี่เมี่ยงกีบบัวจะไปฝากพี่นโม
สวัสดีค่ะ My name is Louis. Today I'm at the restaurant. See? Look there. See? Has a lot of seats and look on this. And has lots of menus, fried chicken, noodles, lots of things, some soup, and look, that's another chairs on that. See?
เชิญชวนให้ทุกคนมาที่นี่ลูก
Come to this restaurant, it's good.
It's good.
Super good. Look the water. See?
How many percent? It's good.
100% is good.
Oh, 100.
What is number one?
Fried chicken,
Fried chicken.
noodles,
Oh.
soup,
And
like
then
pork and like what is that? A rice, a pork rice, a pork rice. See, look, the water is so deep. See, lots of crowds,
ข้างล่างอ่ะขาพี่หลุยอ่า
but it's so fun. The water. Bye, see you. Bye bye. ครับ This restaurant name is นะห้อยขานครชัยศรี Bye.
Bye, see you.
Bye.